เอางี้เอาลูกรถมานั่งก่อนลูกสงบสติอารมณ์ก่อนมาลูกนะ
หลอกสวยแล้วก็ไม่พอใจเราอีก
มานั่ง
ขึ้นคานอีกแล้วเหรอเนี่ย
มานั่งนั่งก่อนลูกนั่งก่อนอ่าไม่เป็นไรคนนี้เขายังยังไม่พอใจเอางี้ ถ้าเจ้ายังไม่พอใจ เรายังมีไพร่ฟ้าประชาชนในบ้านเมืองเราในฐานะที่เราประกาศลงไปใน Twitter Facebook แล้วว่าเราจะยกหญิงที่เจ้าพอใจให้ในบ้านเมืองของเรา เอาเถิด อย่างไรก็ดีเราจะให้เจ้าเลือก ทหาร มานี่ ทหารข้านี่ เข้มแข็งเหลือเกิน
ทหารเข้มแข็งมากเลย
อ้าว เจ้า เป็นหัวหน้าเผ่า ตามข้อมูลที่ให้ข้ามา ทหารของข้าเนี่ยจะนำเจ้าไปเลือกนางที่เจ้าต้องตาต้องใจ เจ้าจะทดสอบทหารข้าก่อนไหมว่าเขาสามารถมีวิชามีความรู้ที่จะสามารถไปหาคู่ครองให้เจ้าได้ เอาถ้างั้นพวกเจ้าฟังคำข้าให้เขาทดสอบพวกเจ้าก่อน
อ่า เฮ้ยทหารเข้มแข็งมากเลย เดี๋ยวต้องทดสอบไปนะเอาคนนี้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 เสื้อเหลืองเนี่ย
เอาทุกทหารทุกนายยืน
เอ อเจ้าทหาร เออนี่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไป เอ่อ อบรมลูกเสือยุวกาชาดที่ สาธารณประชาชนที่ปไตยประชาชนลาวมา ถ้าซ้ายหันเขาบอกหวกซ้าย ขวาหันเขาบอกหวกขวา แต่ถ้าทำไม่ถูกเนี่ยทั้งหมดวิดพื้นเขาบอกว่าทั้งหมดกระเด้าดิน อ่ะเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองมาเนี่ยเออนี่นี่ นี่แหละอาเซียนสิบบวกสามนะ เอาเป็นภาษาจีนดีกว่าอ่ะลิปซิงนะลิปซิงนะ ทหารนี่ต้องเข้มแข็งนิดหนึ่งทหาร เสียงหัวเราะก่อน หวางสีโส เออคนนี้ได้เนี่ย หวางสีโส โหลไหลปี พอแล้วครับท่านโอเคแล้ว
คนแรกเอามา
ได้เลยโอเคได้ได้ครับได้ได้
ได้ไหม อ่าได้เอาคนที่สองคนที่สองไม่ต้องแล้วนะเอาไม่ต้อง
โอเค ครับ เอาไว้ต้องนะครับอ่า
เอาทหารเจ้ารับบัญชาของข้า พาหัวหน้าเผ่าไปหานางที่เขาต้องการชอบใจคนไหน เจ้า นำตัวเข้าสู่วังแล้วข้าจะยกให้กับหัวหน้าเผ่าคนนี้ไปเพราะข้าเป็นพระราชาตัดแล้วไม่คืนคำปฏิบัติเดี๋ยวนี้ นำเขาไปเลย
เสด็จพี่ ดูสิเนี่ย ลูกเราเนี่ย ยังไม่รักไม่สนใจสวยออกลูกเราเนี่ยนะ
เออ ไม่เป็นไร
สวยน่าดูเลย
ข้าต้องยกให้เขา
แต่ไปเลือกคนอื่นซะนี่ดูดิดู
แล้วแต่เขาต้องการคนไหนข้าก็ต้องยกให้ เพราะข้าบอกไปแล้ว ชอบคนไหนดึงมือมาได้เลยนะ โอ้โห เจ้าชอบคนไหนดึงมาได้เลย เอาแล้วมันเจอแล้วล่ะพระน้องนาง มันคงเจอคนใดคนหนึ่งเข้าไปแล้ว นั่นไง เจอแล้วจริงๆแต่เรามองไม่เห็นนะว่าเป็นหญิงใด มันอยู่ไกลเหลือเกิน ไม่รู้เป็นหญิงใด
บอกให้ทหารเชิญมาข้างบนเลยสิคะ
ไม่เป็นไรพระน้องนาง ข้าสั่งการไปแล้วว่าถ้าเกิดต้องใจหญิงคนใดให้นำตัวเข้าวังมา เห็นไกลๆมองไม่ถนัด
เออเสด็จพี่ ไปเลือกใครมาเนี่ยคะ
อ้าว ปัดโท เชิญเสด็จก่อนโอ้ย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  ไอ้เจ้านี่บังอาจเหลือเกินเจ้ารู้ไหมว่านี่คือใคร นี่เป็นมเหสีของท่านสุโข ท่านท้าวสุโขเนี่ยให้มาดูงานที่วังคณราชของเรา พระนางสมรักวดี ลูกพ่อ มาถวายตัว มาสวัสดีท่าน
มาถวาย
มเหสีสมรักวดีก่อน จัดเต็มทุกคน รวมทั้งผมด้วยแล้วทีเนี่ย ทหาร มันอู้กันจังเลยชุดนี้ เออ เขายิ่งบ่นๆอยู่ว่าเราอู้กัน เดี๋ยวเจ้าทุกคนไปสั่งกองเกียรติยศ ส่งท่านมเหสีสมรักวดี ไปให้ท่านท้าวสุโขที่วังอัมพวา ตั้งขบวนเกียรติยศ เดินทางบัดเดี๋ยวนี้
ค่ะ ชุดที่สี่นะคะจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ รายการแสดงชุดเธอคือหยาดเพชรสักครู่นะคะกำลังจัดเวทีอยู่ค่ะ